ไป ได้อะไรได้ปากการถไฟ
ธรรมชาติเท่านั้น อย่างเช่นแสงไฟของดวงจันทร์หรือว่าไฟจาก
จะถ่ายรูปแล้วมือจับอยู่
แต่ว่าพอมนุษย์มีการร่วมมือกันค่ะทุกคนค่อยๆมีความเป็นไฟฟ้ากันมากขึ้น ด้านในได้เลยนะคะ
โอ้นั่งเลยเก้าอี้มีน้อยด้วยสองตัวแรกนี่มั้ย
ซึ่งในวันนี้เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของการไฟฟ้า ตั้งแต่ในตอนที่เรายังไม่เคยมีไฟฟ้าใช้ มาจนถึงปัจจุบันค่ะที่เราสร้างเป็นอาคารหลังนี้ขึ้นมา
สวัสดีครับทุกคน ผม MEA เจิดจ้า ยินดีต้อนรับสู่ MEA Spark พิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทย จุด spark ที่เกิดขึ้นมาเป็นผม MEA เจิดจ้าไงล่ะครับ ผมจะพาทุกคนเข้าสู่ Back to the Future Journey เดาถูกแล้วล่ะครับ การเดินทางผ่านมิติเวลา เพื่อค้นหาความหมายของแสง ผ่านภารกิจสนุกๆ ก่อนออกเดินทาง เราจะขาดสิ่งนี้ไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือ MEA Spark Application
ตอนนี้อาคารของเราเคยเป็นอาคารซีเมนต์เสริมเหล็กหลังแรกๆของไทย แต่พอผ่านกาลเวลารวมถึงเหตุการณ์หลายอย่าง มันทำให้ตัวอาคารค่ะมีความทรุดเอียงมาทางฝั่งด้านหน้า ก็คือฝั่งด้านนี้ ซึ่งด้วยความที่เราอยู่ใกล้กับริมแม่น้ำค่ะ มันทำให้ตัวอาคารของเราเนี่ยเวลามีฝนตกหรือว่าน้ำหนุนสูง น้ำจะท่วมเข้ามาถึงภายในของอาคาร นั่นจึงทำให้เราต้องมีการดีดอาคารขึ้นมาก่อนที่จะใช้งาน หลุมยกอาคารด้านล่างนี้ค่ะจะทำการแสดงขั้นตอนให้เราดู โดยอย่างแรกเลยค่ะ เราต้องตัดเสาเข็มออกก่อนครึ่งหนึ่งแล้วค่อยใส่ลงไปด้านล่างค่ะ ที่พื้นใต้อาคารของเราทั่วทั้งอาคาร พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะทำการโบกปูนเพื่อปิดตัวเสาเข็มเอาไว้ ก่อนจะหล่อคานด้านบนค่ะ แต่ว่าเว้นช่องว่างตรงกลาง ถ้าเกิดว่าทุกคนสังเกตเห็น จะมีตัวสีส้มๆอยู่ นั่นเรียกว่าแม่แรงไฮดรอลิกค่ะ เราจะเอาไว้สำหรับยกอาคารขึ้นมา ต้องมีการตัดผนังออกก่อน แล้วพอเรายกขึ้นมาเสร็จ อาคารทางด้านหลังค่ะจึงเป็นรูเหมือนกับอาคารทางด้านนี้ ซึ่งสาเหตุที่มันเป็นรูเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเรามีการดีดอาคารขึ้น และด้วยความที่มันเป็นตู้ค่ะ ก็เลยปรากฏเป็นรูออกมา เป็นการจำลองของภาพจิตรกรรมในบริเวณชั้น 3 เนื่องจากว่าเราอยากจะสนับสนุนให้กับผู้พิการทางสายตาค่ะสามารถรับรู้ได้ว่าภาพจิตรกรรมของเรา
ถ่ายรูปกับปลั๊กเก่าไหม
นะคะอร่อยเลยใช่ไหม เลยนะคะ
เป็นทางการในป
ปีพ.ศ. 2459 สมัยรัชกาลที่ 6 ครับ ในด้านสถาปัตยกรรม อาคารนี้ถือว่าล้ำสมัยในยุคนั้น เพราะใช้โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กทั้งหลัง ซึ่งถือเป็นหนึ่งในอาคารแรกๆของประเทศไทย รู้เรื่องราวของไฟฟ้าไทยให้กับทุกคนครับ
ขอให้ระมัดระวังเรื่องความด้วยนะคะ
อันนี้คือภาพที่เขาบอกอนุรักษ์เอาไว้
เหนื่อยไหมคะทุกคน
อันนี้คือภาพเดิม
เจ้าหน้าที่เหนื่อยค่ะ
อันนี้คือภาพที่เขาอนุรักษ์ไว้เมื่อกี้ตึกไม่ตัวภาพวาด ตรงตัวตึกมีการซ่อมแซมใหม่แต่ว่าตรงนี้เป็นภาพเก่า แล้วก็เอามาแต่งอันนี้คือของเก่าเลย
ว่าอาจจะเป็นในส่วนของดอกฝิ่นเพราะว่าดอกฝิ่นในสมัยก่อนยังถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายค่ะแล้วคนก็คิดว่ามันดีต่อร่างกายแต่ว่าการตีความอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือในส่วนของดอกทับทิมค่ะเพราะว่าดอกทับทิมภาพจิตรกรรมเลยเราจึงไม่ทราบค่ะว่าที่นี่เคยมีภาพจิตรกรรมอยู่ด้วยจนกระทั่งเล่นลองเดินสำรวจดูก็พบว่าตามผนังจะมีรอยเขียนสีจางๆอยู่แล้วก็ได้มีการใช้มีดผ่าตัดเล่มเล็กๆค่ะค่อยๆแซะตัวสีที่มันทาทับไว้ออกมาจึงได้พบว่าอาคารหลังนี้มีภาพจิตรกรรมอยู่ด้วย ฝั่งด้านนี้ค่ะบนเสาเองก็มีฝาของพวงมาลัยกำลังพันอยู่เช่นกันพระปรางวัดเลียบที่สุดของเราเมื่อทุกท่านเดินเข้ามาจะพบว่าเรามีป้ายบอกสถานที่โดยรอบรวมถึงป้ายอักษรเบรลและตัวของ
หันมา
ภาพรูปปั้นตรงนี้ค่ะเราทำไว้สนับสนุนให้กับผู้พิการทางสายตาสามารถลองสัมผัสดูได้ว่าจริงๆแล้วที่นี่นั้นหน้าตาเป็นอย่างไร โดยในระเบียงไม้นะคะถ้ามองไปฝั่งด้านนู้นจะเห็นได้ว่าเรามีการวาดภาพจิตรกรรมขึ้นมาใหม่เพื่อให้ทุกท่านได้ลองมองดูค่ะเปรียบเทียบระหว่างของใหม่และของเก่าว่าสองอย่างนี้เนี่ยหน้าตามันจะเหมือนหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรแต่นอกจากจะมีภาพจิตรกรรมแล้วค่ะเรายังได้มีการอนุรักษ์สวิตช์ไฟตัวเปิดปิดพัดลมรวมถึงพัดลมและหลอดไฟทางด้านบนด้วยเช่นกัน ในสมัยก่อนค่ะระเบียงไม้ของเราเคยมีการทำบันไดพาดลงไปด้านล่างด้วย
ทันไหมทันใช้ตะเกียงไหมเรา
ทัน ทัน
จริงเหรอ
ทันใช้ตะเกียงเจ้าพายุ
หมายความไม่มีไฟฟ้าอย่าไปเท้าเดี๋ยว
ไม่มี
ตก
เกิดไม่ตอนเด็กตอนเด็ก
ไม่มีไฟฟ้าเลย
ไม่มีไม่มี
ไฟฟ้ามากี่ปีเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวฟังเนี่ยต้อง
ไฟแขวนจำนวนมาก ซึ่งทำให้แม่น้ำที่กว้างใหญ่นั้นสว่างไสว
ถ้าเราอยู่ยุคนี้เราเป็นไง
จากฝั่งหนึ่งไปถึงอีกฝั่ง
มีแต่ไฟตะเกียง
ตะเกียงและโคมสารพัดรูปทรง
เพราะว่าเราต้องเดินทางกันนานเลยทีเดียว แล้วก็ต้องขอแจ้งอีกอย่างหนึ่งค่ะถ้าเกิดว่าใครเข้าก่อนคนนั้นได้ที่นั่งใครเข้าที่หลังที่นั่งพิเศษเป็นที่พื้นได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะ อ่ะ <laughs> ทำเป็นเก้าอี้ดนตรีเลย อันนี้เขาก็ใช้ตึกเก่ามา โอ้ยเด็ก
อันที่จริงฟ้าแลบเกิดจากเมฆที่อยู่สูงและมีไฟฟ้าประชุมอยู่มาก เมื่อเข้าใกล้เมฆอีกก้อนที่มีไฟฟ้าอยู่น้อย ไฟฟ้าที่มากนั้นก็จะแลบแล่นไปหาที่น้อยให้อยู่เท่ากัน แต่ถ้าเมฆนั้นลอยลงมาใกล้แผ่นดินแล้ว ไฟฟ้าในเมฆก็จะแล่นลงไปหาไฟฟ้าที่น้อยในดิน เกิดเป็นฟ้าผ่าลงมาตามต้นไม้หรือเรือ ซึ่ง
คนอย่างเจ้าหมื่นไกวรนาถ ถ้าไม่จริง ไม่ลงทุนขายที่เอาเงินซื้อเครื่องนี้มาใช้หรอกโอ้ ฉันเห็นมากับตาแล้ว พาไปราชการที่ยุโรป ที่นั่น เขาปั่นไฟฟ้าส่งไปใช้กันตามบ้านเรือนถนนหนทางทั่วไป กิจการอะไรอะไรก็ใช้ไฟฟ้า เป็นการสะดวกสบายดีมาก
นี่หรือ โคมไฟฟ้า
งามนัก
สว่างไสว
20 กันยายน พุทธศักราช 2427 เป็นครั้งแรกที่แสงไฟฟ้าได้ส่องสว่างขึ้นอย่างเป็นทางการ
โอ้ 27
ในแผ่นดินไทย
มา 994
ณ ท้องพระโรงพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท
โอ้โห
ต่อเบื้องพระพักตร์องค์พระมหากษัตริย์ ท่ามกลางมหาสมาคมแห่งพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการผู้ใหญ่ผู้น้อย
อ้าว อย่างนี้มันต้องมีไฟฟ้าก่อนมาแต่มา
ในพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาท
ตอน
มาอาจจะยังไม่ได้ใช้นี่ในวัง
สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5
อืมอ๋อ
ที่สยามของเรา และในวันนี้นะคะนายออฟก็จะมาเล่าให้เราฟังถึงช่วงเวลาในช่วงสมัยของเขา เดี๋ยวเชิญผู้ชมทุกท่านทางด้านนี้ด้วยนะคะ
และต่อมาก็ได้ควบรวมกิจการรถรางไฟฟ้าของบริษัทบางกอกแทรมเวย์เข้ามาดำเนินการ
พอเรามีไฟฟ้าใช้จึงได้เปลี่ยนเป็นการปักเสาและก็พาดสายค่ะ มีการเปลี่ยนจากตะเกียงเป็นใช้โคมดวงไฟ และติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าเพื่อที่จะวัดปริมาณการจ่ายไฟ โดยมิเตอร์อันนี้ค่ะเป็นมิเตอร์ของเก่าที่เราได้นำมาจัดแสดง
ต่างอีก 3 เครื่อง รวมกำลังผลิตไฟฟ้า 2,400 กิโลวัตต์ชั่วโมง โดยมีเรือบรรทุกแกลบมาทางแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าสู่คลองโอ่งอ่างแล้วเลี้ยวเข้าคลองวัดเลียบมาจอดถึงที่โรงไฟฟ้า ซึ่งเราผลิตไอน้ำได้หม้อละ 12,500 กิโลกรัมต่อชั่วโมง ไอน้ำนี้จะถูกส่งไปตามท่อ สู่นี้คือความเจริญก้าวหน้าของโรงไฟฟ้า
เดี๋ยวรบกวนขยับที่ให้กับคนข้างนอกหน่อยนะคะ ซึ่งตรงหม้อตรงนี้เราจะมีการเผาไหม้เชื้อเพลิงอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเปิดตรงนี้ให้หน่อยนะ
เปิดตรงนี้ก่อน
โอเค ด้านในค่ะจะเป็นการจำลองว่าเรามีการเผาเชื้อเพลิงอยู่ ซึ่งหลังจากนั้นค่ะตัวน้ำเนี่ยก็จะถูกต้มจนเดือด และหลังจากนั้นไอ้น้ำก็จะพัดส่งไปยังใบพัด แล้วก็เข้าไปที่เครื่องกำเนิดไฟฟ้า กลายเป็นไฟฟ้าส่งไปยังส่วนต่างๆ พระราชวังพญาไทซึ่งจากการที่เรามีสถานที่สำคัญรวมถึงวังเกิดขึ้น มันทำให้ผู้คนค่ะค่อยๆย้ายเข้าไปอยู่อาศัยในทาง ค่ะซึ่งโรงแรมแห่งนี้จะเป็นโรงแรมแห่งแรกๆที่มีการติดตั้งลิฟต์แล้วก็มีการเปิดแอร์ให้กับผู้ใช้บริการนะคะฝูงบินของฝ่ายตรงข้ามกำลังลงเข้ามาแล้วถ้าเกิดว่าใครเข้าไปหลบไม่ทันก็ระวังด้วยนะคะสำหรับท่านที่เข้าไปแล้วนะคะขอให้หาที่หลบให้ดีค่ะ
เร็วเร็วเร็ว เครื่องบินมาแล้ว เครื่องบินมาแล้ว อยู่ในหลุมอยู่ในหลุม อยู่ในหลุม
เชิญด้านในได้เลยนะคะ
ฟังแต่อาม่าเล่านะอาม่าบางแคเราเล่าให้ฟัง
อ่ะ นั่นเครื่องบินเดี๋ยวทิ้งลงมา ไป
ได้
อย่าขี้แตกนะเครื่องบินมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ตอนนี้ทุกคนรอดแล้วนะคะ ซึ่งในตอนนั้นค่ะ บริเวณโดยรอบตรงนี้ต่างก็ราบเป็นหน้ากลอง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวัดราชบูรณะ หรือว่าเป็นโรงไฟฟ้าต่างก็ถูกทำลายจนสิ้น เหลือไว้เพียงแค่พระปรางและอาคารหลังนี้ยืนอยู่คู่กันเท่านั้น
เดิน
ภาพด้านหน้านี้ค่ะจะเป็นภาพของเหตุการณ์จริงที่เราได้นำมาจัดแสดง ในตอนที่พระนครนั้นมืดสนิท ความเศร้าเนี่ยมากลืนกินตัวเองจนหมดสิ้น ทุกคนร่วมมือกันพยายามที่จะสร้างโรงไฟฟ้ากลับมาใหม่อีกครั้ง นั่นจึงทำให้เราได้รับความร่วมมือค่ะจากทางวิศวกรภายใน วิศวกรภายนอกและจากชาวบ้าน ช่วยกั สร้างโรงไฟฟ้ากลับขึ้นมาใหม่ โรงไฟฟ้าวัดเลียบของเราจึงใช้เวลาเพียงแค่ 6 เดือนเท่านั้น ในการกลับมาจ่ายไฟได้ดังเดิม ส่วนโรงไฟฟ้าสามเสนค่ะใช้เวลา 2 ปีด้วยกัน
นี่เป็นระเบิดช่วงเดียวกับฮิโรชิมาที่มาไปดู
เชิญด้านในได้เลยค่ะ
อ่าไปโอ้ ทัน ทันปลายปลาย ทัน
ซึ่งภายในห้องนี้ค่ะเราจะมีการจัดแสดงในส่วนของการวิวัฒนาการเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ทางด้านนู้น
อ่า
รุ่นม้าใช้
เดิน
และ
อยู่
เข้าไป
ของที่เกี่ยวข้องกับการ
ถ่ายรูปโดนระเบิด
จาก 110 โวลต์ เป็น 220 โวลต์ ตามมาตรฐานสากลทั่วประเทศ พร้อมยกระดับการให้บริการสู่การเป็น Smart Service ที่ตอบโจทย์วิถีชีวิตของคนเมืองมหานครอย่างสมบูรณ์แบบ ในพื้นที่สามเมืองใหญ่ที่เราดูแล ถึงแม้จะมีพื้นที่ไม่ถึง 1%ของประเทศไทย แต่มี
ชมทางด้านนี้ได้เลยค่ะ การไฟฟ้านครหลวงของเรามีตราสัญลักษณ์แล้ว ปัจจุบันมี 4 อันค่ะ โดยสามารถดูได้จากในแก้วด้านล่างนี้เลยว่าสมัยก่อนเนี่ยเรามีตราสัญลักษณ์อะไรบ้าง และที่อยู่ด้านบนถัดมาค่ะ คนของการไฟฟ้าได้มีการบริจาคบัตรพนักงาน โดยที่โต๊ะและเก้าอี้ค่ะจะเป็นของที่เราอนุรักษ์ขึ้นมาเช่นกัน ส่วนแผนที่ด้านบนคือแผนที่การเปลี่ยนสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดินช่วงถนนสีลม และนอกจากนี้ค่ะ รายชื่อรวมถึงรูปภาพทางฝั่งนู้นก็คือชื่อของคนที่เป็นผู้ว่าการตั้งแต่ท่านแรกมาจนถึงท่านปัจจุบัน และห้องประชุมแห่งนี้ค่ะถูกใช้มาโดยท่านผู้ว่าการท่านแรกจนถึงท่านที่ 7 ค่ะ และถ้าเกิดว่าทุกท่านเงยหน้ามองขึ้นไปด้านบน จะเห็นได้ว่ามีลายภาพจิตรกรรมอยู่ ซึ่งภาพจิตรกรรมนี้ค่ะ เป็นภาพจิตรกรรมสไตล์วิกตอเรียนแบบเดียวกับที่อยู่บนชั้น 3 แต่ว่าใช้เทคนิคที่ต่างกัน เรียกว่าเทคนิคแบบ stencil จะเป็นการทำลายฉลุออกมาก่อน แล้วค่อยทาบลงบนพื้นผิว ก่อนที่จะทำนอกจากนี้ค่ะยังมีพัดลมและตัวของนาฬิกาที่เป็นของเก่าด้วยเช่นกัน หลาย ๆ ท่านอาจจะสังเกตเห็นแล้วว่าด้านบนมีรูปของรัชกาลที่ 6 แขวนเอาไว้ เนื่องจากว่าในตอนที่เราเปิดใช้อาคารนี้ครั้งแรกค่ะ รัชกาลที่ 6 ก็ทรงเสด็จมา แล้วก็ขับรถผ่านอาคารตรงกลางของอาคารไปค่ะ เป็นการเปิดอาคารนี้ให้กับเรา ในอดีตค่ะเราใช้เพียงแค่แสงจากธรรมชาติเท่านั้นในการให้ความสว่าง แต่ว่าพอมนุษย์รู้จักร่วมมือกัน เราก็ได้สร้างเทคโนโลยีใหม่ๆ รวมถึงสร้างเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขึ้นมา ซึ่งในตอนนั้นค่ะมันทำให้ทุกคนเริ่มใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แต่ว่าความสะดวกสบายนั้นก็มาพร้อมกับความคิดที่รู้สึกว่าธรรมชาตินั้นสำคัญขนาดไหน นั่นจึงทำให้ภาพด้านหน้าค่ะเป็นภาพที่การไฟฟ้าคาดว่าอาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต ในโลกที่ทุกคนใช้ไฟฟ้ามากขึ้น รักโลกรวมถึงรักธรรมชาติมากขึ้นด้วยเช่นกัน โดยในภาพนี้ค่ะก็จะมีการใส่เป็นอาคารที่มีรูปไข่อยู่ด้านบน ตรงนั้นคืออาคารวัฒนวิภาคในเขตคลองเตยค่ะ เป็นสิ่งที่สื่อให้เห็นว่าการไฟฟ้าของเราจะพยายามทำหน้าที่ให้ดีต่อไป ถึงแม้จะเป็นในอนาคต